ประเด็นที่สองครับแหล่งที่มาของงบประมาณผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่ามีประเด็นที่ได้พูดคุยกันอย่างหลากหลายซึ่งผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มีความ ระมัดระวังครับในการอภิปรายแล้วก็เสนอความคิดเห็นโดยเฉพาะในเรื่องการชี้นำสังคมในเรื่องแหล่งที่มาของรายได้นะครับเพราะกระบวนการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเป็นที่เปิดเผยและอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดและก็กระทบกับความน่าเชื่อถือรวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องของกรอบวินัยทางการเงินการคลัง แต่สำหรับรัฐบาลนั้นผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิก ผ่านท่านประธานไปว่าเรายึดมั่นในเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นหลักนะครับเราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่า ตัว หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ กองทุนประกันตนก็ตามนะครับมีการนำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ซึ่งในส่วนเหล่านี้เรารู้ถึงวัตถุประสงค์ของตัวกองทุนของตัวเม็ดเงินนั้นดีครับและเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมันและเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด นะครับอันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับกระบวนการที่เราจะทำเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะมีความชัดเจนครับเราจะขอเวลาในการไปตรวจในรายละเอียดแล้วก็เดินหน้าโครงการสุดท้ายจะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรอบการใช้เงินรวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการ รวมถึงแน่นอนครับกระบวนการที่เราจะเอางบประมาณเนี่ยมาใช้คืนให้หมดในระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่กระทบต่อหนี้สาธารณะแน่นอนนะครับ ไม่เป็นการกู้เพิ่มและยึดหลักกรอบวินัยทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดอันนี้ขอยืนยันผ่าน สภาผู้แทนรัฐสภาแห่งนี้ ประเด็นต่อมาครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่สอบถามกันมามากซึ่งเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนต่อที่ประชุมเช่นเรื่องของกรอบระยะระยะทางนะครับสี่กิโลเมตรกรอบระยะเวลาซึ่งพวกเราต้องเรียนด้วยความเคารพครับขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นนะครับมีข้อเสนอมามากมายครับจากภาคประชาชนรวมถึงสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณนะครับเราก็จะเก็บเอาข้อเสนอแนะข้อแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไปพิจารณาในภาพรวมเพื่อที่จะ แน่นอนครับหาหนทางที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับกระบวนการใช้เม็ดเงินผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายข้อสรุปจะเป็นเช่นไรไม่ว่าจะเป็นสี่กิโลเมตรจะเป็นแปดกิโลเมตรหรือจะเป็นกรอบลักษณะใดเนี่ยนะครับเม็ดเงินทั้งหมดจะถึงมือพี่น้องประชาชนและเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่เราตั้งเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ